สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมแน่นอนฮะเนย์มาร์ Iconic Moment นะครับผมมาแล้วตบมือ สุดยอดนะครับผมซึ่งผมไม่มีตังค์เปิดฮะ <laughs> ของตัวเองนะครับเปิดไปแล้ว 4,000 ทองนะครับไม่ได้ครับผมก็คงไม่เอานะครับอันนี้เป็นรหัสของน้องเซฟนะครับซึ่งให้ผมมาเปิดให้แล้วก็ เปิดได้ในตอนที่706 7,600 ทองนะครับผมซึ่งออกพร้อมๆกับ ตัวอะไรวะริวโดนะครับริวโดออกมาปั๊บผมตอนแรกผมเซ็งแล้วโดนแน่ๆนะครับอดแน่ๆเปิดต่อปุ๊บเป็นเนย์มาร์เลยครับผมโหโคตรสุดนะครับเปิดได้2ทีติดนะครับผม ก็เนย์มาร์ร่างนี้นะครับก็เป็นร่าง Iconic Moment ครั้งแรกของเขานะครับในสีเสื้อบาร์เซโลนาด้วยนะครับผมก็ทำให้นึกถึงวันวานนะครับ MSN นะครับ ก็ถ้ามีโซเลสอีกตัวหนึ่งก็สุดยอดแน่นอนนะครับผม มาดูกันนะครับผมเนย์มาร์ร่างนี้นะครับค่าพลังเล่นปีกซ้ายอยู่ที่102เลยนะครับผมซึ่ง boost แล้วนะฮะถ้าไม่ boost ก็จะอยู่ที่100นะครับผม ก็เนย์มาร์นะครับอายุ22ปีนะครับส่วนสูง175นะครับผมถนัดเท้าขวานะฮะก็เป็นเนย์มาร์ที่หลายๆคนกำลังรอคอยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นน้องเซฟนี่แหละครับผมที่ให้ผมเปิดเนี่ยเพราะคุยกันไว้นานแล้วตั้งแต่เปิดกาก้ารอบที่แล้วนะครับผมก็เปิดให้น้องเซฟนะครับ700ทองได้นะครับซึ่งรอบนี้มาเป็นเนย์มาร์ครับโดนไป 7,000 นะครับ <laughs> โคตรเจ็บนะครับแต่ได้ครบทั้ง3ตัวนะแต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแต่สำหรับผมนะ 4,000 ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้ออกแม้แต่ตัวเดียวนะครับผม ก็มาดูสไตล์ของเนย์มาร์นะครับผม attacking style นะครับผม <coughs> ก็เป็นสไตล์ possession game นะครับผมเล่นครองบอลนะครับต่อบอลนะครับผมเล่นเน้นการครองบอลเป็นหลักนะครับสำหรับสไตล์นี้นะครับก็เล่นบอลสั้นนะครับ โจมตีจากตรงกลางนะครับผมการยืนตำแหน่งก็เป็นแบบอิสระนะครับยืดหยุ่นนิดนึงนะครับผมก็ สามารถทดแทนกันได้นะครับสำหรับตำแหน่งของเขานะครับการยืนตำแหน่งนะครับเกมป้องกันนะครับเป็น ball pressing นะครับผมก็เน้นบีบบอลเน้นเข้าบอลเร็วนะครับก็อาจจะทำให้ หลายๆคนไม่ค่อยชอบนะส่วนใหญ่ชอบ all defense นี่ครับเพราะว่ามันรู้สึกอุ่นใจกว่านะเป็นการยืนโซนแบบ ยืนตำแหน่งนะครับผมก็ไม่ค่อยเติมมั่วไม่ค่อยขึ้นสูงนะครับก็ดีกว่านะครับ แต่สำหรับกองหน้านะครับผมว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีผลอะไรนะครับยิ่งเป็น ball pressing สำหรับกองหน้าผมว่าโอเคนะเพราะว่าจะได้บีบให้กองหลังเขาเล่นยากเล่นไวนะครับก็ ช่วยได้เยอะนะครับผม สไตล์ของเขาก็ประมาณนี้นะครับมาดูค่าพลังนะครับโอ้โหคือแบบฟ้าอลามจริงๆนะครับเห็นเมสซี่ฟ้ามากเจอเนย์ม่าร์ครับผมพอกันเลยครับแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่เมสซี่ได้ดีกว่านะครับ ก็เกมรุกนะครับเล่น 99 นะครับ ball control นะครับ99 นะครับ dribbling นะครับ99ครับ tight possession ครับเลี้ยงบอลในความเร็วต่ำกับ99ฮะ จ่ายบอลสั้นจ่ายบอลยาวนะครับ89 85นะครับพอๆกันเลยนะครับซึ่งมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมจบสกอร์นะครับ finishing 97 นะครับผมก็โคตรคมนะครับคมแน่นอนนะครับสำหรับเนย์ม่าร์ร่างนี้แต่จะยิงไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับลูกโหม่งนะครับลูก heading นะครับ73 เท่านั้นนะครับซึ่ง ก็เขาเป็นปีกนะเขาไม่ค่อยมีประตูจากการโหม่งสักเท่าไหร่นะครับก็เลยโหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เหมือนโรนัลโด เขาโรนัลโดเขาชอบโหม่งเลยครับ ส่วน <coughs> ลูกตั้งเตะนะครับ92นะครับลูกปั่น curve โค้งๆนะครับ94นะแต่ว่าปั่นดีมากนะครับผม speed ครับ99ครับ speed ต้นก็99นะครับผมแต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวผมนะอันนี้สำหรับผมนะครับจากที่ลองเล่นเนย์ม่าร่างนี้ผมให้เมสซี่คล่องตัวกว่าเร็วกว่านะครับรู้สึกว่าเล่นเมสซี่ง่ายกว่าเนย์ม่านะครับเนย์ม่าก็ skill เยอะนะครับมี skill ให้เลือกเล่นเยอะแต่ว่าความคล่องตัวแบบ ไปกับบอลมันรู้สึกว่ามันจับบอลยาวไปนิดนึงนะครับมันไม่เหมือนเมสซี่นะเมสซี่บอลติดเท้ามากนะครับเมสซี่โรนัลดินโญ่นี่คือแบบ นะสไตล์แบบพอรู้สึกถ้าเราได้ลองเล่นเราจะรู้สึกได้นะครับว่ามันเป็นเหมือนอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับถ้าใครไม่เป็นก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่า ยังสู้เมสซี่ไม่ได้นะความคล่องตัวกับความเร็วนะครับผม ส่วน kicking power นะครับยิงแรงครับ93นะครับก็ถือว่าดีมากนะครับผมยิงแรงดีนะฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับบาติสตุต้าหรือว่าลูมิเนเก้หรือฮาแลนด์นะครับผมก็พวกนั้นน่าจะยิงแรงกว่านะครับดูความรู้สึกเหมือนจะแรงกว่าเยอะด้วยนะครับผม ก็มาดูต่อไปเลยครับผมกระโดดนะครับ80แน่นอนนะครับโหม่งไม่ดีก็ต้องกระโดดไม่ค่อยดีด้วยนะครับความแข็งแกร่งครับโอ้โห บอกเลยนี่นักฟุตบอลหรือกระดาษนะครับแข็งแกร่ง70นะครับโดนตัวนิดเดียวลงไปนอนกับพื้นนะฮะ แทบจะบังบอลหรือบังมุมนี่โคตรยากนะครับผมบอกเลยว่าบังปุ๊บโดนชนปุ๊บเรียบร้อยครับเสียบอลนะแต่ว่าก็อาจจะได้ฟาวล์บ่อยๆนะเพราะว่าเขามี skill gamesmanship นะครับผมใช่ไหมถ้าผมพูดไม่ผิดนะ ก็มาดูต่อนะครับ balance นะครับผม 99 นะครับ stamina 99 นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเฟี้ยวอยู่นะครับตอนปัจจุบันนี้ก็อาจจะเริ่มมีอายุแล้วก็เริ่มจะแบบไม่ค่อยอึดไม่ค่อยถึกไม่ค่อยทนเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็พอความอึดในเกมนี้นะลงได้ทั้งเกมนะครับส่วนปัจจุบันนี้นะอยู่ที่ 87 มั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดพวกตัว feature นะครับผมก็มีอยู่นะครับผมแต่ผมเปิดเนย์ม่าร่างนี้ไม่ได้ก็แอบ fail นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าเอาตามที่ตัวเองไหวแล้วกันนะครับเพราะงบไม่มีผมก็ไม่อยากแบบนะพยายามหาอะไรมาทำให้ตัวเองลำบากนะครับบางทีก็ เล่นเท่าที่มีแล้วกันนะครับมันก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับทั้งสองข้างนี่คือใช้ได้โคตรเยี่ยมนะครับผมฟอร์ม4คือเท้าข้างไม่ถนัดนี่เหมือนถนัด2เท้าเลยนะครับเนย์ม่าถนัด2เท้านะครับฟอร์มก็ฟอร์ม6นะครับเยี่ยมมากนะครับผมทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับดีหมดนะครับผมมาดู skill กันบ้างนะครับเป็น skill เขามี10 skill max แน่นอนนะครับผม แต่รู้สึกว่าตัวนี้นะครับ double dipping shot นะครับ dipping shot หายนะครับแต่ไม่มี double touch แต่ว่าใช้ double touch ได้นะครับ ปกติเนย์ม่าจะมี dipping shot นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะมี Scissor Feint นะครับผม Scissor Feint นะครับผมกูว่าออกเสียงไม่ถูกนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ Flip Flap นะครับผม Marseille Turn นะครับผมก็ Sombrero นะครับ Crossover Turn Long Range Drive นะครับ Long Range Drive นี่คือสกิลปั่นโค้งๆนะครับปั่นระยะไกลนะเป็นสกิลปั่นที่แบบช่วยเราปั่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับสกิลยิงแบบปั่นนะ Rabona ครับ No Look Pass นะครับจ่ายแบบไม่มองครับผมนักเตะบราซิลส่วนใหญ่ชอบนะครับผม Penalty นะครับยิงจุดโทษแม่นยำนะครับก็ต้องมีอยู่แล้วนี่อันนี้ที่ผมอ่านเนี่ย Gamesmanship นะครับผมโหซึ่งเมื่อกี้ผมไม่รู้อ่านเป็นอะไรนะก็ถ้าอ่านผิดตั้งแต่แรกขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ไม่อ่านว่า Gamesmanship นะครับผมเป็นการเรียกฟาวล์นะครับผม มาครับผมมาดูสไตล์ของเขานะครับสไตล์ของเขาเป็น prolific winger นะครับเป็นสไตล์ปีกแน่นอนนะครับ winger นะถ้าเป็นวิงแซบนี่จะเป็นปีกไก่นะครับผมโอ้โหอร่อยเลยนะครับ อะไรครับเนี่ยนะครับผมก็เป็น prolific winger นะครับเป็นสไตล์ปีกจ๋าเลยนะครับตัดเข้าในหรือว่าออกไปเปิดหม่งก็ดีนะครับสำหรับเนย์มาร์ร่างนี้สายเปิดหม่งน่าจะถูกใจนะแล้วก็สายตัดเข้าในมาปั่นก็ถือว่าทำได้เยี่ยมเหมือนกันนะครับผมโอเคฮะ คร่าวๆนะครับสำหรับค่าพลังของเขานะครับก็อาจจะ มันคร่าวหรือมันละเอียดยิบเลยก็ไม่รู้นะครับผมก็โค้ชนะครับที่ผมใช้ก็เป็นโค้ชของ ออสเตรเลียนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทีมอะไรนะแผน 4-2-1-3 นะครับเพราะว่าเป็นแผนที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ผมต้องการแล้วก็ รู้สึกว่าจะเข้ากับเนย์มาร์ได้ดีด้วยนะครับแค่ต่างตรงที่แบบแผนนี้จะบุกจากด้านข้างนะแต่ว่าเนย์มาร์จะบุกจากตรงกลางนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมก็อาจจะทดแทนกันได้นะฮะโอเคผมสำหรับ เกมนี้ผมจะทำให้เต็มที่นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นทีมนี้ได้เข้ามือเท่าทีมตัวเองหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปจับคู่ ranking กันนะครับไปดูครับว่าใน rank จะโหดขนาดไหนครับผมไปครับผม let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าจับคู่ ranking กันแล้วนะครับอันนี้เป็นรหัสของน้องเซฟนะครับผมไม่ใช่รหัสผมนะฮะก็อยู่ rank ที่ 1394 นะครับเจอกับทีมโปรตุเกสนะครับ ranking 1291 นะครับผมรหัสน้องเซฟก็อาจจะ ranking น้อยกว่าผมนะครับเพราะว่า ก็เอามาลองเล่นในมาตั้งแต่แรกๆดูมันก็ rank ตกลงมาเรื่อยๆนะครับจาก 1,400 นะฮะแล้วก็โดน ทำแพ้ไปทีนึงนะครับคือแบบเล่นยังไม่ทันเล่นเลยโดนปรับแพ้ไปแล้วนะครับผมก็งงมากนะครับ ก็เจอกับทีมเขานะครับเป็นแผน 4-3-3 นะฮะก็ เขาไม่มีไอคอนเลยนะครับซึ่งรู้สึกว่าจะเอาเปรียบเขาไปนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับก็จริงๆแล้วนะครับวันนี้ผมเล่นหลายตามากแต่ผมเจอกับ rank 800 900 เป็นซะส่วนใหญ่นะผมก็เลย พยายามที่จะหา rank ที่มันใกล้เคียงกันมากกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวหลายคนจะมองว่าเฮ้ยพี่เอามารีวิวกับคนนี้ rank น้อย rank น้อยเขาไม่เก่งอะไรนี่นั่นนะครับก็ อย่างน้อยก็แบบเอาให้เห็นว่า rank ใกล้เคียงกันผมก็สู้ได้นะครับผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ เนย์มาร์ร่างนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นปีกนะสำหรับร่างถ้าจะเล่น AMF ผมแนะนำให้ใช้ฟีเจอร์ปัจจุบันมากกว่านะครับ บอลอยู่ที่โฟเดนครับ โฟเดนจ่ายมาให้กับเคียซ่าครับโอ้โหเคียซ่าตอนนี้กำลังฮอตเลยนะครับโอ้โหจังหวะจ่ายเข้ามาครับแหม อะไรครับเนี่ย โรนัลดินโญ่ครับ เมสซี่ ไคเวิร์ดครับจ่ายทะลุมาโรนัลดินโญ่หลุดเดี่ยวจังหวะนี้จ่ายคืนมาไคเวิร์ดอีกครั้งหนึ่งโอ้โห จ่ายยากง่ายไปนิดนึงอุ้ยไม่ได้ครับเนย์มาร์ บอลเหลือขึ้นหน้ามาครับเคียซ่า เฟเดริโก้ใช่ไหมเฟเดริโก้เคียซ่าปะผมจำไม่ได้นะ แต่ชื่อมันคุ้นหูนะครับ จังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่วิเอล่าครับ ไคเวิร์ด ไม่ได้ครับผมต้องขออภัยนะครับว่าแชทมันเด้งบ่อยไปหน่อยนะครับเพราะระบบการปิดแชทมันไม่ทำงานนะเพราะว่าอันนี้มันอยู่ID โคนนะครับแอปมันอยู่ใน ID แอปโคนนะครับมันก็เลยแบบไม่ระบบของโทรศัพท์มันเลยไม่ทำงานนะครับก็อาจจะมีแชทเด้งแต่ผมเซ็นเซอร์ให้แล้วกันนะครับ ก็ต้องขออภัยในความรำคาญตานิดนึงนะครับผมสำหรับแชทเด้งนะ ทุกชอครับ จ่ายขึ้นมาให้กับอันซูฟติ เปิดเข้ามาฮาแลนด์ครับโอ้โหได้โขกแต่ว่ามัน โหมกเช็ดไปหน่อยครับ แต่ลูกตั้งเตะนะครับจากประตูครับ กาเซียครับ โยนยาวขึ้นมาข้างหน้าครับ ไครเวิร์ด โอ้ ไม่ได้ฮะ แต่ว่ายังเก็บบอลได้ครับปราซิกวีเอล่าครับ บอลยังไม่ถึงเนย์ม่าร์เลยนะมาเลยครับครั้งแรกของเนย์ม่าร์ ไคเวิร์ดครับฝากมา แล้ว ไคเวิร์ดลองยิงครับ ประตูเซฟเฉยครับจริงๆไคเวิร์ดลูกยิงของไคเวิร์ดนี่คือแบบโคตรคมอ่ะผมพูดเลยนะว่ายิงแรงมาก แล้วประตูมันเซฟเฉยเลยนะ <laughs> เซฟหน้าตาเฉยเลยครับ มาครับผมเปิดมุมครับจากอาโนครับเปิดขึ้นมาเนย์ม่าร์ขึ้นโขกเรียบร้อยโอ้โห ไหนบอกว่ามงไม่ดีไง <laughs> โอ้ยเนย์ม่าร์โฉบขึ้นมามงได้เฉยนะครับทุกคน อะไรเนี่ยมงดีด้วยนะครับจังหวะการมงของเนย์ม่าร์เมื่อกี้ดีนะครับ1-0เลยครับจากเนย์ม่าร์ครับ แอบงงนะครับ ค่าพลังมงโคตรโคตรแย่แต่มงดีจัดเลยนะครับ มันควรจะเป็นแบบมันเข้าหัวด้วยเลยครับผมบอลมันเข้าทางพอดีนะครับมันก็เลยมงดีนะครับ ไขเวิร์ดครับ คืนมา วีเอล่าคาร์ลอสมงมาให้กับโรนัลดินโญ่ครับ เนย์ม่าร์ครับแตะมาไม่ผ่านครับ ยังได้อยู่ครับคาร์ลอสเนย์ม่าร์ รอครับกด skill สวยครับแม่ไปมันไปติดเฉยครับจังหวะนี้เหมือนจะได้ฟาวล์ครับโอ้โหโอเคครับผมได้ฟาวล์ย้อนหลังฮะ มาดูกันนะครับว่าลูกนี้ผมจะจับเนย์ม่าร์ยิงครับ เนย์ม่าร์ต้องเป็นคนยิงครับจังหวะนี้นะครับเรียกฟาวล์ได้นะครับโดนนิดเดียวฟาวล์นะครับเนย์ม่าร์ร่างนี้นะครับเป็นตัวเรียกฟาวล์ค่อนข้างดีเลยครับ ลองดูครับมา โอ้โหสูงไปนิดนึงครับจังหวะนี้ยังติดเซฟครับ เดยองครับจ่ายออกมาคาร์ลอส ให้มาที่วีเอล่าครับวันนี้ผมอาจจะเบอร์หน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าผมตื่นตั้งแต่ตี 5นะครับผมพาแฟนไป ฉีดยาโควิดนะครับแล้วจังหวะนี้ฟิฟฟัสมาแล้วปั่นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ2-0เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ใช่ฟิฟแฟบนะมันเป็น double touch นะครับแล้วก็มีเหมือนกับมันเกี่ยวบอลหลอกอีกทีหนึ่งนะครับโหเนย์มาร์แม่งโคตร skill อะ skill โคตรดีนะผมพูดเลยนะครับเนย์มาร์ร่างนี้ skill ดีมากนะครับ ผมจะพยายามเล่น skill บ่อยๆนะเนย์มาร์ร่างนี้เพราะว่านะค่าตัวเขาต้องคุ้มกับการเล่น skill นะครับผม <laughs> เพราะรหัสหลักผมไม่มีนะเพราะผมอาจ จะมองว่าผมไม่ได้ใช้เนย์มาร์ก็ได้นะครับก็เป็นการปลอบใจตัวเองนะทุกคน 4,000 ทองไม่ออกนะผมก็หมดงบจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีโอกาสได้เติมเพิ่มหรือเปล่านะถ้าผมต้องดูก่อนนะว่าค่าใช้จ่ายมันไม่น่าพอเลยก็อาจจะไม่ได้เติมนะครับผม จ่ายมาครับ เปิดขึ้นมาฮาลันโอ้โหมงติดครับติดเซฟอยู่แต่ว่ายังได้อยู่ครับ ปุโยขึ้นหน้ามา โดนสวนกลับรับเคียซ่า ให้มาที่ แบ็คครับขึ้นมงไม่ได้ครับ ต้องอื้อต้องอ้านะครับผมนี่แบบมันตื่นเต้นอ่ะพอยิงก็ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแบบโอ้โหอะไรเงี้ยผม action เยอะจัดนะครับ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่ามันฟังแล้วอุ้ยมันน่ารำคาญหูอะไรเงี้ยนะผมเปลี่ยนฮาแลนด์ลงมานะครับอันนี้รหัสนี้ของน้องเซฟนะครับผมเปิด feature ครั้งเดียวได้ฮาแลนด์เลยนะครับ <laughs> โคตรดวงดีของตัวเองก็ทีเดียวได้ฮาแลนด์นะครับแล้วก็ได้ ซานโชมาด้วยนะครับผม ดวงดีจัดนะครับ ชาบี้ครับ จ่ายมาจะออกข้างครับไม่ได้ฮะ เนย์มาร์ตักขึ้นมาฮาแลนด์หลุดแล้วจังหวะนี้ยิงติดเซฟครับยิงตรงตัวไปหน่อยครับ จังหวะตักให้สวยเลยนะครับยิง ไม่ผ่านครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับฮาแลนด์จ่ายทะลุมาเนย์มาร์หลุดจังหวะนี้แล้วหาช่องอย่างดีเรียบร้อยครับ3-0เฮ้ยการหาช่องของเนย์มาร์นะครับผมว่าเยี่ยมเลยนะ ตัดเข้ามายิงดีมากเลยนะครับ 3-0นะครับเนย์มาร์แฮตทริกนะโอ้โห โหดนะครับผมเอาเรื่องอยู่นะครับแต่สำหรับผมก็ ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ได้ติดนะผมก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น โรนัลโดร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าเท่าไหนเท่ากันจริงๆมีเท่าไหร่ใส่หมดอ่ะผมขายทุกอย่างมาเติมเปิดโรนัลโดแมนยูนะครับชอบ <laughs> เกินไปนะครับผมก็เท่าที่ไหวแล้วกันนะแต่ละครั้งนะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้เปิด feature เหมือนคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าการเปิด feature มันหรือว่าไอคอนนะครับมัน ใช้งบเยอะนะครับผมก็ คงไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นนะครับก็ทำคลิปเล่นซะส่วนใหญ่นะครับผมเนย์มาร์ครับลากมา จังหวะนี้จะ fake shot ครับไปกดยิงซะก่อนนะแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่า touch ลามอสออกไปนะครับ อาโนครับ เลือกจ่ายสั้นให้กับโรเบโตคาร์ลอสพลิกเข้ามาเปิดให้เนย์มาร์ครับพลิกสวยแล้วยิงติดบล็อกครับเมสซี่ซ้ำมาจังหวะนี้ติดบล็อกอีกแล้วครับ โอ้ยอยากให้มีจังหวะได้ยิงนะครับผมน่ากลัวเลยครับทีมนี้ อาโน เปิดเข้ามาข้างในครับติดเซฟดอนนารุม่าครับผม ทีมหลักผมก็ใช้ประตูคนนี้อยู่นะดอนนารุม่าผมว่ามันเหนียวมากเลยนะ ไว้ใจได้ครับ จังหวะนี้ไปไงฮะ เคียซ่า หาแลนครับแล้วล้ำหน้าไปก่อนครับฮาแลนด์ นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมอาจจะลงคอนเทนต์นะครับไต่ rank top 100นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้น top 100แล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าจะติด top 100ของไทยอีกแล้วนะครับเคียซ่าโอ้โหจังหวะนี้โดนเคียซ่า fake shot นิ่มจัดนะครับจังหวะนี้ยอมเลยครับ ลากมาผมดึงประตูออกไปแล้วเขา fake shot หลบประตูผมไปยิงครับโอ้โห จิตใจครับนิ่งเกินไปแล้วนะครับทำด้วยอะไรฮะ เฮ้ยขอโทษครับหาวอยู่เนี่ย <laughs> หาวอยู่เนี่ยง่วงนอนนะครับเคียซ่าครับมาอีกแล้วเคียซ่านี่นะจะไปเองอีกแล้วเหรอใจเย็นๆนะครับ คุยกันก่อนเนย์ม่าร์ครับโอ้โห จ่ายไม่ทันครับโดนตัดบอลไปครับโฟเดนยังได้อยู่ครับเอาแล้วจ่ายมาให้กับฮาแลนด์นะครับจังหวะนี้เป็นเกมสวนกลับครับ ฝากให้กับชาบี้ครับเนย์ม่าร์เอาไปสวยครับเนย์ม่าร์โรนัลดินโญ่เนย์ม่าร์ double touch โอ้โห ทำไมมัน double touch แล้วมันก็ไขว้ขาพร้อมกันเลยอะ ผมไม่ได้กดให้มันไขว้ขานะ อันซูฟติครับหลุดมาจังหวะนี้ปัดเข้าในฮาแลนด์ลืมล้มตัวยิงครับเรียบร้อยเลยฮะโหจะลื่นจะบอกว่าลื่นนะครับลื่นกับล้มผสมกันกลายเป็นลืมนะครับ <laughs> เป็น2-3ครับแหมเขาตีตื้นขึ้นมาอีกแล้วนะครับเราต้องนำห่างหน่อยแล้วตักมาฮาแลนด์ครับถึงแล้ว ขายาวแต่ไม่ได้ครับไม่ตรงกรอบครับ ฮาแลนด์ร่างนี้ปฏิกิริยาแบบกองหน้านี่โคตรสุดเลยนะถ้าใครมีลองดูนะครับใครไม่มีก็ ลองหาดูนะผมว่าคุ้มนะครับก็ออกไม่ยากนะสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้ ลูกชอครับ จ่ายขึ้นมาลูกชออีกครั้งหนึ่งอันซูฟติ เอาจ่ายมาเบิ้ลวันทูวันพูแล้วก็โดนวีล่าตัดบอลมันได้ครับเมสซี่ แทงทะลุมาให้กับฮาแลนด์ รอครับเนย์ม่าร์มาแล้วตามนัดแล้วลองยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับเป็น4-2ครับเนย์ม่าร์ลูกที่4ครับโอ้โหสุดยอดครับ go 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 นี่ครับผม4ลูกนะครับเนย์ม่าร์ร่างนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องการหาช่องหรือว่าอะไรเงี้ยดีมากเลยเอาคือประตูทำไมเนี่ยเฮ้ยเลี้ยงเข้าประตูตัวเองแล้ว <laughs> โถ่มันเลี้ยงเข้าไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่กดแดดนะครับถ้าจะเลี้ยงเข้าประตูตัวเองต้องกด speed แล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ เหมือนเขาไม่เล่นอ่ะเนี่ยอันนี้เขาเหมือนเขาไม่เล่นนะเขาไม่แย่งไม่อะไรเนี่ยเขาจะยิงเข้าตัวเองแบบประชดประชันนะครับ จังหวะนี้ครับจ่ายขึ้นมา ผมก็ได้อยู่นะผมก็ไม่ยิงไงครับอ่ะ เนี่ยยิงดูนะครับผมเรียบร้อยครับโอเคครับผมน่าจบเวลาครึ่งเวลาหลังนะครับก็ เขาน่าจะยอมแพ้แล้วนะครับเขาไม่สู้แล้วเพราะเขาโดนนำ2ลูกนะเพราะว่าโดน NEYMAR ยิงตอกฝาโลงไปก็เรียบร้อยเลยนะครับเป็น4-2ครับ ก็สำหรับผมนะครับเนย์ม่าร์ตัวนี้ผมมองว่าเก่งนะครับแต่ว่า ผมไม่ใช่สไตล์ปีกนะผมไม่ชอบเล่นสไตล์ปีกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะ ดึงฟอร์มของนักเตะออกมาได้ไม่เต็มร้อยนะครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าเก่งนะครับ คนมีไหมถ้าชอบจัดเลยถ้ามีงบจัดเลยนะครับไม่ต้องพลาดเพราะเนย์ม่าร์ร่างนี้ไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับก็อาจจะมาครั้งเดียวนะครับมีจัดไม่ควรพลาดนะครับผมซึ่งผมพลาดแน่นอนผมไม่มีตังค์แล้ว <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ท้ายเกมกันนะครับว่า แต่ละจังหวะจะสวยงามขนาดไหนนะครับ จังหวะนี้ครับเปิดบอลมาให้เนย์ม่าร์ขึ้นโขกครับโอ้โหนี่ฮะเนย์ม่าร์ไม่ได้ขึ้นโขกนะฮะอันนี้โฉบมาโหม่งนะครับก็โหม่งได้ดีนะ ลูกเปิดจากอาโนครับถึงเนย์ม่าร์ครับโฉบมาได้โหม่งเต็มหัวเลยครับโอ้โหโหม่งดีด้วยนะครับ ค่าพลังโหม่งอาจจะไม่ดีแต่โหม่งจริงๆดีนะครับ เนย์ม่าร์ครับโอ้โหจังหวะนี้ double touch หลุดมาแล้วปั่นโค้งๆโอ้โห ตามไม่ทันเลยครับผมโดนปั่นหลอกมาแล้วหลุดโล่งๆปั่นอย่างสวยครับ เป็น2-0ครับจากลูกปั่นของเนย์ม่าร์ครับ จังหวะนี้ลูกที่3ของเนย์ม่าร์หรือเปล่าลูกนี้เนย์ม่าร์สอดมาเรียบร้อยครับ เป็น3-0ครับโอ้โห สุดเกินนะครับจ่ายมาทะลุช่องเนย์ม่าร์หาช่องดีมากเห็นไหมนะครับโอ้โหสอดขึ้นมาแล้วได้ยิงครับนี่ครับใส่เข้าไปแปรนิ่มๆเข้าไป3-0ครับจังหวะนี้ แล้วจังหวะนี้เป็นเฟเดริโก เคียซ่านี่ครับเฟเดริโกฟิซ่าหรืออะไรนี่แหละครับผม fake shot ไปเรียบร้อยครับเป็น3-1นะครับตีตื้นขึ้นมาตีไข่แตกขึ้นมานะครับเป็นลูกที่เคียซ่านะครับแย่งบอลไปแล้วก็มา fake shot ใส่ประตูผมนะครับ ลูกต่อมาครับอันซูฟติครับเลี้ยงขึ้นมาจ่ายเข้ากลางมาให้กับฮาแลนด์ครับเรียบร้อยครับสไลด์ตัวยิงไปครับอย่างสวยเลยครับ ความเร็วของ เจ้าอันซูฟติมันเร็วอยู่แล้วนี่ครับแต่ฮาแลนด์นี้ก็จบคมจัดๆนะครับ จังหวะนี้มาครับฮาแลนด์ปาดเข้ามาเนย์ม่าร์หลุดโล่งๆแล้วยิงด้วยขวาครับ เป็นลูกตอกฝาลงนาทีที่ 89 นะครับโหก็เป็นห่าง2ลูกนะก็เขาก็อาจจะตามทันก็ได้ครับถ้าเขาตั้งใจเล่นนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ อาจจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมถ้าอาจจะแบบ มีอะไรผิดพลาดมามากมายอะไรอย่างนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็พยายามแก้ตัวเรื่อยๆนะครับพยายามปรับปรุงตัวนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ